ฮัลโหล สวัสดีทุกคน อยู่นี่อยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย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 อยู่นี่อยู่นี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 ่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ ก็พอดีวันนี้กำลัง เข้าไปที่เพจ Part Education นะ เพื่อหาซื้อหนังสือสนุกสนุกมาอ่านให้ ทุกคนฟังอ่ะ โอ้ยลำบากจังเลย <laughs> ไปนั่งดีๆก่อนดีกว่า โอ้ย เนี่ย Facebook Part Education แล้วก็ไปเห็นว่า มีหนังสือชุดป๋องแป๋ง เล่มใหม่ๆ ชุดใหม่ๆ ออกมาเพียบเลยอ่ะ ป๋องแป๋ง5เล่มใหม่ออกมาแล้วโอ้ย เดี๋ยวจะสั่งซื้อทางเพจหน่อย แต่ว่าจำได้ว่า Pass Education นี่เคยส่งมาให้พี่ทองดีนะ เดี๋ยวไปหาดูก่อนชุดไหนเนาะ นี่เห็นไหม ชุดปรับตัวใหม่เนี่ย ได้มาละเขาส่งมาแล้วเขาส่งมาแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้มาอ่านให้ฟังดีกว่า มีเล่มที่น่าสนใจป๋องแป๋งติดจอนี่อ่านไปแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้จะอ่านเรื่องป๋องแป๋งโกหกให้ฟังอ่ะมา
Okay.
ป๋องแป๋งโกหก อย่าไปบอกใครนะ <laughs> นี่มาดู เรื่องโดยสองขา ภาพโดยมงคลหวานฉ่ำ เป็นหนังสือชุดป๋องแป๋งชุดปรับตัวใหม่ ขายดีด้วยนะ ป๋องแป๋งเล่นบอลกระดอนไปชน แจกันไม่ทน หล่นตกแตกเพลง เพลง ฮ่าฮ่าฮ่า สวยแล้ว โอ้โอแย่แน่ รีบแก้ไขเอง ติดปะรีบเร่ง แปะเก่งเข้าที่ โอ้ยแย่แล้ว แต่ว่าป๋องแป๋งแก้ไขได้ คุณแม่ไม่รู้หรอก แปะเนียนกริบ เอ้ย แม่เดินมาใกล้ ลูกใจไม่ดี กลัวถูกแม่ตี เร็วจีหาทาง อุ้ยแม่มา คุณแม่ครับ มีแมวเทาโดดเข้าหน้าต่าง ซุ่มซ่ามปัดหาง ชนหลายอย่างตกเลยอ่ะนู่นน่ะแม่ ไอจอนู้นอ่ะ ให้สวยแสบแล้ว <laughs> โทษแมวอีก แม่มองหน้าต่าง ข้ออ้างวนวก ที่ลูกโกหก คงเพราะตกใจ นี่ป๋องแป๋งฟังแม่นะ ตอนแม่เป็นเด็ก ยังเล็กจำได้ เคยทำเหยือกใหญ่ แตกไปใบหนึ่ง ไม่ได้ตั้งใจเหตุให้ตะลึง เพราะนึกไม่ถึงจึงพลาดไปละ มีอะไรบอก นึกออกบอกนะ แม่รอฟังจ้ะ นะจ๊ะคนดี มีอะไรอยากจะบอกแม่ไหมลูกป๋องแป๋ง ลูกมองสบตา กล้าหาญเต็มที่ ความจริงที่มี อย่างนี้แม่จ๋า ก็แบบมันหนูเองอะแม่โกรธหรือเปล่าอะ <laughs> หนูขอโทษนะครับคุณแม่ เล่าและขอโทษ แม่โปรดเมตตา นับแต่นั้นมา บอกลาพูดปด <laughs> ทีหลังไม่ต้องโกหกแล้วนะลูกนะ
ครับคุณแม่
<laughs> นี่เห็นไหม ใครเคยบ้างทำข้าวของแตกอ่ะ ก็ดูสิ
ไปโทษแสบได้ไงแสบไม่ได้ทำนะ หน้าต่างยังปิดอยู่เลยอ่ะ คุณแม่ก็เห็นอยู่ว่าหน้าต่างปิดอยู่อ่ะ
<laughs> นี่น่ารักดีเนาะ ป๋องแป๋งเนี่ย แล้วก็มีวิธีแก้ปัญหาเด็กชอบโกหกด้วยนะ แต่อันนี้ต้องไปอ่านเองนะ ต้องไปอ่านเอง สาเหตุที่เด็กพูดไม่จริงก็มีสาเหตุอยู่ มีบอกนะครับ ก็เป็นหนังสือชุดน่ารักน่ารักที่ พาสคิดส่งมาให้พี่ทองดีอีกแล้วนะครับ ยังมีอีกหลายเล่มเลยที่ยังไม่ได้เอามาอ่าน เดี๋ยวจะทยอยอ่านให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็หวังว่าเด็กๆทุกคนนะครับ คงจะเลิกนิสัยชอบโกหกกันได้แล้วนะ ไม่ดีไม่ดี อ่ะ คราวหน้ามาอ่านให้ฟังใหม่ ไปละ บ๊ายบาย
อย่าโกหกนะ